ต้มปลาเสร็จแล้วจ้ะพี่น้องป้องป่ายสุขุสุโคนมากินต้มปลานำยายแก้วเด้อจ้า ทายแล้วทายอีกทายอีกทายแล้วอยู่นี่แหละพี่น้องเอ๋ยมาเด้อจ้า ต้มปลายั่วๆน้ำกันจ้ะ อืม ต้มปลาต้มปลาข่อยกับน้ำพริก น้ำพริกแจ่ว แจ่วมะเขือเทศจ้ะพี่น้องแจ่วมะเขือ น้ำพริกแจ่วมะเขือจ้ะเด้อเนี่ย แจ่วมะเขือเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย เมื่อวานก็กินแล้วแต่ว่าเมื่อวานไม่ได้ตำใส่มะเขือไหมพี่น้องอุ้ยมือ อันเหี่ยว มืออันเหี่ยว มืออันเหี่ยวย่น มืออันเหี่ยวย่นเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย มาเด้อพี่น้องแล้วก็อันเมนูอันนี้เมนูต้มปลาจ้ะเนี่ย เมนูต้มปลายั่วๆเลยปลาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะพี่น้องเอ๋ยมา กินน้ำเจ๊แก้วเด้อเดี๋ยวเจ๊แก้วจะต้องอาบน้ำก่อนค่อยฮ้อน ฮ้อนบ่พอแถมคันโตอีกต่างหาก มันเหือมันออกแม่พี่น้องมันอันนั้นแม่ มันอีหยังล่ะ คือมันฮ้อนน่ะ ฮ้อนก็ทำให้เราแบบเหือออกจังซี้ นี่เนี่ยต้มปลาข่อยเห็นบ่เห็นปลาข่อยบ่ เนี่ย ปลาใหญ่ๆเนี่ยต้มปลาเนี่ยปลา ปลาต้นบักใหญ่เนี่ยพี่น้องพอพอเดี๋ยวค่อยตักใส่อันอันอันนั้นก่อนปักถาดก่อนจ้ะ ก่อนจะได้กินฮ้อนเบิดเบิดก่อนจะได้กิน อาบน้ำอาบท่าก่อนจะได้กินพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องมาเด้อพี่น้องปองป่ายทุกคนทุกคนเด้อข่อย ก่อนจะได้กินข่อยว่าจะตักใส่ถาดก่อนมันจะฮ้อนมันจะหายฮ้อนบ่เนี่ย หายฮ้อนก็สร้างหัวมันเถอะเนาะจะให้หมู่เจ้าเบิ่งน้ำ มาเด้อพี่น้องปองป่ายสุขุทุกคนเด้อมากินต้มปลาน้ำกันเด้อจ้า มาเด้อพี่น้องเด้อ มา มาเด้อพี่น้องเด้อต้มปลาเด้อจ้า ยายแก้วอาบน้ำก่อนยายแก้วก็ปรุงอันนี้ไว้วางวางวางไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวต้องอาบน้ำก่อนจะฮ้อน ฮ้อนแรงจ้ะพี่น้องฮ้อนหุ่นแรงหลาย มาเด้อพี่น้องเด้อกินต้มปลาน้ำกันจ้านี่อันนี้พริกแจ่ว แล้วก็อันนี้ต้มปลานิ้นจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้าขี้ข้านย่างไปเอาใบมะขามอ่อนจ้ะ ฮะ
น้ำกับอะไร
เอาน้ำกับมันต้ม มันนึ่งมัน น้ำมันนึ่งแล้วก็เอาไอ้ เอานมไอ้นั่นน่ะนมไอ้ที่มันนม นมถั่วเหลืองอะ เล็กตาซอยถั่วเหลืองศูนย์เปอร์เซ็นต์อะ มาเด้อจ้าพี่น้องไป
รอรับอยู่ตรงนี้
กินข้าวน้ำกันเด้อจ้า